มีเงิน สามร้อย บาทพักที่เชียงใหม่ได้ไหม ตอบเลยว่าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้โบบาชาแนลนะคะ พาทุกคนมาอยู่ที่โรงแรม Kokotel Chiangmai Nimman ค่ะ โรงแรมนี้นะคะมีมัสคอตเป็นรูปแกะค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยนิมมานเหมิน สิบสอง เดินทางสะดวกสบายมากเลย และก็มีโซนสำหรับเด็กเล็กเล่นด้วยนะคะ จะบอกว่าโบบาเจอโรงแรมนี้ด้วยความบังเอิญค่ะ ราคาห้องพักนะคะอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ มากันสองคนก็ตกคนละ สี่ร้อย บาท ราคานี้รวมอาหารเช้านะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากทานอาหารเช้าที่โรงแรม ค่าห้องก็จะอยู่ที่ หกร้อย บาทค่ะ หารสองก็ตกคนละ สามร้อย บาทต่อคนต่อคืน คุ้มมากเลยค่ะ และจริงๆแล้วที่นี่นะคะ เป็นทั้งโรงแรมและก็ร้านกาแฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องพักกันดีกว่าค่ะ เราได้ห้องชั้นเจ็ด ห้องพักที่นี่กว้างมากค่ะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบค่ะ ห้องที่เราพักนี่ก็เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็มีโซฟาด้วยเอาไว้มองวิวข้างนอกค่ะ ห้องนี้นะคะได้วิวเป็นวิวมอชอค่ะ ก็คือฝั่งตรงข้ามจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เตียงที่นี่นอนสบายค่ะ ก็ดูพี่ทูของเราสิคะ นอนฟินเลย ห้องของเรานะคะ ก็จะมีตัวแกะนะคะ ที่เป็นกิมมิคอยู่ตรงกลางหัวเตียงเลย สำหรับห้องน้ำที่นี่ค่ะ ก็จะมีกระจกกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มีเซตอาบน้ำให้ครบนะคะ ก็อาบน้ำกับฝักบัวก็ได้หรือ rain shower ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้ทุกห้องอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากใครอยากได้ผ้าเช็ดผมนะคะ ต้องไปขอที่ล็อบบี้ค่ะ ด้วยคอนเซปต์รักโลกนะคะ สำหรับน้ำดื่มก็จะไม่ได้ให้เป็นขวดพลาสติกนะคะ ที่ปกติจะได้รับจากโรงแรม แต่จะให้นำขวดแก้วในห้องนะคะ มากดน้ำเอาค่ะ ซึ่งเครื่องกดน้ำจะมีให้ทุกชั้นนะคะ ไดร์เป่าผมเขาก็วางไว้ให้เห็นเลยค่ะ ไม่ต้องไปหานะคะ และที่ชอบก็คือมีปลั๊กให้เสียบหลายปลั๊กดีค่ะ ฝั่งตรงข้ามห้องน้ำก็จะมีที่วางของที่แขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีกระจกเต็มบาน อันนี้ชอบค่ะ แล้วก็มีตู้เซฟให้ด้วยนะคะ ด้านนอกของโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ขับรถมาก็สามารถพักที่นี่ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดเลย เดี๋ยวพาไปชมลายอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ ของโบนะคะ ก็เป็น American Breakfast ค่ะ แล้วก็ของพี่ทูเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ สองจานนี้จะเป็นจานหลัก เขาจะมีให้เลือกค่ะ เราก็จิ้มเลือกเลยว่าเราจะเอาอะไรนะคะ แต่ว่าต้องขออภัยจำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรให้เลือกบ้างนะคะ แล้วก็จะมีลายบุฟเฟ่ด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง ด้านนี้เป็นโซนน้ำนะคะ ก็คือน้ำดื่มน้ำหวานนะคะ มีชากาแฟ มีซีเรียลค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนสลัดนะคะ แล้วก็ผลไม้ มีขนมปังด้วยนะคะ มีเครื่องปิ้งขนมปัง มีแยมด้วย มีเนยให้ และก็มีของโปรดที่อร่อยมากๆที่จะนำเสนอค่ะ นั่นก็คือข้าวต้มอร่อยมากทุกคน ชอบมาก อันนี้ก็ให้ไว้เป็นข้อมูลนะคะ เผื่อช่วยในการตัดสินใจว่าฉันจะพักแบบไม่กินข้าวเช้าหรือว่าจะกินข้าวเช้าด้วยดีนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยให้ใครหลายๆคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่ประหยัดเงินค่าที่พักกันได้บ้างค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องโบบาให้กำลังใจกันได้นะคะ และเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าโบบาจะมีอะไรมาฝากกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โบบาและพี่ทูก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย